สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ช่องอะไรน้องบิง
ช่องบิงไบ
บิงไว้ โอ้ยคุณแม่ได้เลยครับ
นี่ได้ป
โอ้ได้ไดู้ปูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรครับ
ปูเสฉวน
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นบ้านของปูเสฉวนนะครับ
พี่ไบร์ทแม่จับได้ตัวนึง
อันนี้พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทกำลังทำอะไรอยู่ครับ พี่ไบร์ท ไบร์ททำอะไร
อยู่ครับ
โอ้สร้างบ้านเหรออุ้ยวันนี้น้ำสวยงามมากเลยพี่ไบร์ทดูดิ ไบร์ทหันไปดู ดูดูทะเลนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชะอำนะครับจังหวัดเพชรเพชรเพชรบุรีใช่ปะ เราอยู่จังหวัดเพชรบุรีใช่ปะ โอเค พี่ไบร์ทไปไหน อ่าพี่ไบร์ทวิ่งมานู่นแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแอ่งแอ่งน้ำเล็กๆนะครับโอ้โหน่าเล่นมากๆแอ่งเด็กเล็ก นี่พี่ไบร์ทวิ่งอย่างสนุกสนานพี่ไบร์ทไปไหน อันนี้ดูน้องบิง น้องบิงกับคุณแม่นะครับ กำลังจับปูเสฉวน โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักมากๆครับ โอ้ สนุกไหมลูกสนุกไหมครับ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย
ไบร์ทแม่จับได้แล้วตัวนึงไบร์ท
แม่ได้ตัวอะไรไปดูดิพี่ไว้ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ชะอำนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับไม่ร้อนมากเกินไป ลมเย็นครับสบายสบายเล่นได้ทั้งวันครับอากาศแบบนี้ ใช่ไหมพี่ไว้น้องบิง ไม่สนใจพ่อแล้วได้ของเล่นใหม่ไม่สนใจพ่อแล้ว ตอนนี้กำลังสร้างอะไรอยู่ครับ
ต้องหอยครับ
สร้างหอย
ครับ
อ๋อสร้างหอยอะไรครับ
นี่ครับไม่หอยด้วย
อืม
ได้ไหมบิ๊ก
อันนี้กำลังเอาหอยลงกระทะเหรอครับ
บ้านไหม
อ๋อทำบ้านให้หอย โอ้ยดูดูมาครับน้องๆนี่ นี่ โอ้โหสวยงามมากๆมา โอ้ไม่โฟกัส ก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับคลิป ที่ไบร์ทกับน้องบิง ก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับช่วงนี้งานยุ่ง นี่ก็เป็นวันพักผ่อนนะครับ นานๆจะได้พักผ่อนครับนี่ ไว้ไว้ ทำอะไรอะลูก โอ้สนุกมากครับนี่ พามาชมบรรยากาศ อีกทีนะครับ สวยงามมากครับนี่ นี่ วันนี้ก็เวลา ยังไม่เที่ยงเลยครับอากาศยังดีอยู่เลย ก็เกือบเกือบเที่ยงแล้วครับ ก็เราก็ ฝากกันไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปกันใหม่นะครับ ครับฝากกดติดตามด้วยครับ พี่ไบร์ทน้องบิงบ๊ายบายกันเร็ว บาย บาย